กลางแดดบ่ายร้อนจัดในวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เสียงระฆังดังกังวานอยู่ไกลๆ กลิ่นธูปลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นหญ้าแห้งและดินเปียก ชาวบ้านนั่งพับเพียบอยู่หน้าอุโบสถ รอหลวงพ่อจันทร์ออกมาทำพิธีสวดมนต์เย็น หลวงพ่อจันทร์ พระชราผู้เป็นที่เคารพของคนทั้งตำบล ใบหน้าใจดีรอยยิ้มสงบ เดินอย่างช้าๆด้วยไม้เท้า ทุกย่างก้าวเปี่ยมไปด้วยศรัทธา แต่วันนี้ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น รถตำรวจสองคันแล่นเข้ามาหน้าวัดอย่างรวดเร็ว ประตูเปิดผาง เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมา สายตาทุกคู่จับจ้องด้วยความตื่นตะลึง ขออภัยครับหลวงพ่อ เรามีหมายจับท่านในข้อหาหนัก เสียงนั้นก้องอยู่กลางอากาศ เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางศาลาวัด หลวงพ่อจันนิ่งเงียบ ดวงตาหลับลงช้าๆ ไม่มีคำพูดไม่มีอาการต่อต้าน เพียงแต่พนมมือแนบอก ญาติโยมหลายคนร้องไห้ บางคนตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ บางคนถึงกับล้มลงกับพื้น ท่านไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านคือแสงสว่างของหมู่บ้าน ตำรวจไม่ตอบ พวกเขาค้นกุฏิหลวงพ่ออย่างละเอียด เปิดลิ้นชัก พลิกตู้ล้วงออกมาถุงผ้าสีแดงเล็กๆ ในนั้น มีซองเงินนับ10 ซอง มีสมุดบัญชีธนาคารชื่อคนอื่น และเอกสารโอนที่ดินหลายฉบับที่ไม่ใช่ของวัด เสียงหอบหายใจของชาวบ้านดังระงม บางคนถึงกับกระซิบ เป็นไปไม่ได้ หลวงพ่อจะโกงวัดได้ยังไง เจ้าหน้าที่แจ้งว่า หลวงพ่อจันทร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงิน ผ่านการบริจาคและซื้อขายที่ดินผิดกฎหมาย มานานกว่า7 ปี ชาวบ้านบางคนเริ่มหันมามองหน้ากัน สายตาสับสน สั่นไหว เหมือนศรัทธาถูกโยนลงเหว แต่ทันใดนั้น ชายคนหนึ่งสวมหมวกแก๊ปดำ สวมเสื้อพระแต่ไม่โกนหัว แอบอยู่มุมกำแพงวัด เขากระซิบผ่านเครื่องส่งสัญญาณ ภารกิจเริ่มแล้ว ดักฟังทุกคำพูดของหลวงพ่อหลังจากนี้ อย่าให้หลุดออกจากปากใคร เสียงนั้นถูกส่งไปยังห้องควบคุมลับกลางกรุงเทพ หน้าจอหลายจอติดตามทุกมุมของวัด แผนการบางอย่าง เพิ่งเริ่มต้น เสียงหลวงพ่อดังขึ้น เขาจับฉันได้แล้ว แต่ยังจับเงาไม่ได้ ประโยคนั้นทำให้เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรง เขาหันไปมองผู้บังคับบัญชาทันที ท่านว่าใครคือเงา เจ้าหน้าที่อาวุโสไม่ตอบ แต่หยิบแฟ้มหนึ่งออกมา ในนั้นมีรูปบุคคล ซึ่งไม่ใช่พระ แต่เป็นชายวัยกลางคน ใบหน้าขรึมเคราสีดอกเลา สวมสูทสีดำ ยืนถ่ายรูปคู่กับหลวงพ่อจันทร์ในงานทอดกฐินเมื่อ3 ปีก่อน ชื่อของเขา ดร.วิทยา กิติไพศาล นักธุรกิจด้านพลังงานรายใหญ่ ผู้บริจาครายใหญ่ของวัด และเจ้าของมูลนิธิที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เจ้าหน้าที่หนุ่มกลืนน้ำลาย เสียงของหลวงพ่อยังดังผ่านเครื่องดักฟัง วิทยาคือเงาที่แท้จริง ฉันเป็นแค่ภาพลวงตา เพื่อปกปิดสิ่งที่เขาทำ ทุกคนในห้องควบคุมเงียบงัน มีเพียงเสียงเครื่องอัดบันทึกที่ยังคงทำงานต่อไป10 ปีก่อน เขามาหาฉันกลางดึก เอาเงินก้อนใหญ่มาวาง บอกให้ฉันช่วยเปิดบัญชีในนามวัด แลกกับการสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล ฉันยอมเพราะฉันโง่ คิดว่าเป็นบุญ แต่ฉันกลายเป็นหุ่นเชิด เจ้าหน้าที่สาวที่นั่งอยู่มุมห้องถึงกับน้ำตาคลอ เธอเกิดที่หมู่บ้านนี้ โตมากับคำสอนของหลวงพ่อ และไม่เคยคิดเลยว่า พระผู้มีเมตตาที่สุดในชีวิตเธอ จะพูดประโยคเช่นนี้ ถ้าฉันเงียบ เด็กในหมู่บ้านจะได้เรียนหนังสือ คนเจ็บจะได้ยารักษา แต่นานเข้า มันเริ่มมีการเปลี่ยนเอกสาร มีที่ดินถูกยึด มีชื่อผู้บริจาคที่ฉันไม่เคยพบ มีเงินที่เข้ามาแล้วหายไป เสียงหลวงพ่อสั่นเครือ ตอนนั้นฉันกลัว แต่ก็สายเกินไปแล้ว เพราะเขามีคนในทุกหน่วยงาน จู่ๆประตูห้องควบคุมถูกเปิดผาง ชายคนหนึ่งในเครื่องแบบทหารยศสูงก้าวเข้ามา สายตาดุดัน ในมือถือโทรศัพท์ เปิดคลิปเสียงที่หลวงพ่อเพิ่งพูดจบ เขากล่าวเสียงเรียบ นี่คือหลักฐานที่ต้องไม่หลุดออกไป ใครก็ห้ามเผยแพร่ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะตอบ หน้าจอทุกจอในห้องควบคุมก็กระพริบวูบ ภาพจากกล้องวงจรปิดในวัด ดับลงพร้อมกัน เสียงกดแป้นคีย์บอร์ดดังระรัว มีคนเจาะระบบครับ เจ้าหน้าที่ไอทีตะโกนเสียงหลง พวกมันรู้แล้วว่าเราดักฟังหลวงพ่อ ขณะที่ทุกคนพยายามเชื่อมสัญญาณกลับ จอหนึ่งกลับติดขึ้นมาเอง เป็นภาพของหลวงพ่อนั่งอยู่ในรถผู้ต้องหา ข้างๆคือชายในชุดตำรวจ แต่หน้าตานั้นไม่ใช่ใครในทีม เขาหันมามองกล้อง ยิ้มเย็นๆ ก่อนกระซิบเบาๆ เกมเริ่มแล้ว ใครทรยศจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัว ภาพดับลงอีกครั้ง ในห้องควบคุม ไม่มีใครพูดอะไร นอกจากเสียงหนึ่ง เสียงของเจ้าหน้าที่สาวที่เคยศรัทธาในหลวงพ่อ เธอพึมพำเบาๆ แล้วใครกันแน่ ที่เป็นผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ เสียงลมหายใจของทุกคนในห้องควบคุมดังชัดเจน เหมือนความเงียบกลายเป็นสิ่งเดียวที่จับต้องได้ เจ้าหน้าที่สาวลุกขึ้นจากเก้าอี้ ดวงตาเธอแดงก่ำแต่แน่วแน่ ถ้าเราปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปอีก ประเทศเราจะไม่มีวันพ้นจากเงา ไม่มีใครตอบ แต่แววตาหลายคู่เริ่มเปลี่ยน จากความกลัว เป็นความกล้า ขณะนั้นเอง มือถือในกระเป๋าเจ้าหน้าที่หนุ่มก็ดังขึ้น เป็นสายจากสายลับที่ปลอมตัวเข้าไปในวัด เสียงฝนเริ่มกระหน่ำลงมาในพื้นหลังของสายสนทนา แต่คำพูดของเขาชัดเจน เป้าหมายเปลี่ยนทิศ ขบวนรถพาหลวงพ่อออกจากเส้นทางเดิม พวกมันรู้แล้วว่าเราติดตามอยู่ เสียงในห้องควบคุมเปลี่ยนเป็นเสียงโกลาหล เจ้าหน้าที่เร่งวางแผนใหม่ เส้นทางใหม่ถูกปักบนแผนที่ดิจิทัล ขบวนรถมุ่งหน้าสู่อำเภอชายแดนที่ไม่มีใครคาดคิด พวกมันจะพาหลวงพ่อออกนอกประเทศ ชายในเครื่องแบบทหารยศสูงกล่าว เสียงของเขาเปลี่ยนจากสั่งการ เป็นคำเตือน ถ้าเขาข้ามเขตไปได้ ทุกอย่างจะหายไปตลอดกาล ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ภายในรถคันหนึ่งที่มุ่งสู่ชายแดน หลวงพ่อจะหลับตานิ่ง ริมฝีปากขยับแผ่วเบา เหมือนสวดบทภาวนา แต่คนขับรถที่นั่งข้างหน้าเริ่มหน้าซีด เขาจับพวงมาลัยแน่น แล้วกระซิบผ่านไมโครโฟนลับที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อ พวกเขากำลังสวดรหัสปลดล็อกระบบคลังข้อมูล ชายชุดดำที่นั่งข้างหลังเหลือบตามองทันที ใบหน้าเย็นชาของเขาสะท้อนแสงฟ้าแลบจากนอกรถ เขาไม่พูดอะไร แต่เอื้อมมือไปหยิบปืนออกมาเงียบๆ หลวงพ่อยังคงหลับตา ไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงสวดเปลี่ยนจังหวะ เร็วขึ้น แรงขึ้น เหมือนจะทะลวงบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่ก่อนที่กระสุนจะถูกเหนี่ยวไก หน้าจอในรถก็สว่างวาบ แผนที่ดิจิทัลเปลี่ยนเส้นทางเอง เสียงหญิงสาวดังออกมาจากลำโพงรถ หยุดรถเดี๋ยวนี้ คุณอยู่ในวงล้อมแล้ว ชายชุดดำตกใจ รีบมองรอบๆ แสงไฟสีแดงของโดรนหลายสิบตัว ลอยต่ำอยู่เหนือพุ่มไม้สองข้างทาง แสงไฟจากรถหลายคันสาดเข้ามา เจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษในชุดลุยฝน ล้อมรถไว้อย่างเงียบเชียบ เสียงหนึ่งในวอกกี้ทอกกี้ของพวกเขาเอ่ยขึ้น ยืนยันตัวตนหลวงพ่อแล้ว แต่ต้องตรวจ DNA เพื่อความแน่ชัด เพราะมีข่าวลือว่า หลวงพ่อจันตัวจริง หายไปตั้งแต่ปี 2561 เสียงฝนยังคงตก แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่บรรยากาศในรถเงียบสนิท เหมือนทุกคนหยุดหายใจ ใบหน้าของหลวงพ่อค่อยๆเงยขึ้น รอยยิ้มบางๆปรากฏที่มุมปาก แล้วท่านก็พูดคำหนึ่งออกมา ช้า แต่ชัดเจน ถ้าเจ้ารู้ว่าข้าเป็นใครจริงๆ เจ้าจะไม่กล้ามองหน้าข้าอีกเลยเจ้าหน้าที่หนุ่มที่อยู่หน้ารถกลืนน้ำลายดังเอือก มือที่จับอาวุธเริ่มสั่นเล็กน้อย คำพูดของหลวงพ่อฟังดูเรียบง่าย แต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ใบหน้าเงียบสงบของท่าน ไม่สะทกสะท้านต่อปืนที่จ่ออยู่ตรงหน้า หรือแสงไฟจากโดรนที่ล้อมรอบ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามา เธอคือผู้บัญชาการภาคสนาม ดวงตาเธอจับจ้องไปยังชายชราที่นั่งอยู่เบาะหลัง เปิดประตู เสียงเธอนิ่งแต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความระแวง ชายในชุดดำลังเล แต่หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ เปิดเถิด ถึงเวลาแล้ว ประตูเปิดออก เจ้าหน้าที่หญิงเข้าไปนั่งตรงข้ามหลวงพ่อ มองหน้าเขาอย่างพิจารณา ในมือถือแท็บเล็ตที่แสดงภาพเอกสาร และภาพถ่ายจากอดีตหลายสิบปี หลวงพ่อจันทร์ เกิดเมื่อปี 2485 ใช่หรือไม่ ชายชราหลับตา เหมือนกำลังชั่งใจ ใช่ แต่ข้าตายไปแล้ว ในปี 2561 เสียงเงียบลงทันที เจ้าหน้าที่ทุกคนชะงัก แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนจะตกเบาลงชั่วขณะ หมายความว่าไง ผู้บัญชาการหญิงถามกลับทันที หลวงพ่อค่อยๆหันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง มองไปยังความมืดที่ไกลลิบ ก่อนจะพูดเสียงเรียบ ร่างนี้ไม่ใช่ของข้า มันถูกสร้างขึ้น เพื่อปิดบังบางอย่าง บางอย่างที่แม้แต่รัฐบาลก็ไม่กล้าพูดถึง เจ้าหน้าที่ไอทีที่อยู่ด้านนอกรีบเปิดไฟล์ข้อมูล ค้นประวัติหลวงพ่อย้อนหลัง แต่กลับพบช่องว่างใหญ่ในช่วงปี 2561 2563 ไม่มีการเดินทาง ไม่มีลายเซ็น ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีแม้แต่การพูดธรรมะ คุณหมายถึง คุณเป็นร่างจำลอง เจ้าหน้าที่ชายถามเสียงสั่น หลวงพ่อหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ไม่ใช่ AI แต่ข้าคือผลผลิตของข้อตกลงบางอย่าง สายตาทุกคู่จับจ้อง ทุกคนในหน่วยรู้ ว่าขณะนี้พวกเขากำลังก้าวข้ามจากเรื่องอาชญากรรมธรรมดา เข้าสู่ระดับของความลับแห่งรัฐ ท่านเซ็นชื่อในเอกสารฟอกเงินหรือไม่ ผู้บัญชาการถามเสียงเข้ม หลวงพ่อถอนหายใจ ข้าทำ แต่ไม่ได้เพื่อตัวข้าเอง แล้วเพื่อใคร เสียงถามสะท้อนแรงกว่าฟ้าร้อง หลวงพ่อหันกลับมา มองเจ้าหน้าที่หญิงด้วยแววตาลึกซึ้ง แล้วตอบว่า เพื่อรักษาความลับ ที่ถ้าเปิดเผยออกไป จะทำให้แผ่นดินนี้ไม่เหมือนเดิมอีกเลย สิ้นคำพูดนั้น เครื่องดักฟังในรถก็ขาดสัญญาณอีกครั้ง จอภาพในห้องควบคุมกลายเป็นสีดำ ทันใดนั้น เสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นจากระบบ เจ้าหน้าที่รีบหันไปดูหน้าจอแสดงผล พบสัญญาณพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าผิดปกติ ต้นทาง มาจากภายในร่างของหลวงพ่อจันทร์ ไม่มีใครพูดอะไร แค่ยืนมองจอ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะเผยความจริง ที่ไม่ควรมีใครรู้ตั้งแต่ต้น เสียงแจ้งเตือนยังคงดัง แสงสีแดงจากจอมอนิเตอร์กระพริบรัว ภายในห้องควบคุมชั่วขณะเหมือนถูกกลืนด้วยพลังงานลึกลับ เจ้าหน้าที่ไอทีรีบพิมพ์คำสั่ง แต่ทุกระบบไม่ตอบสนอง เหมือนทั้งศูนย์ถูกควบคุมจากภายนอก บนหน้าจอ ข้อความประหลาดปรากฏขึ้นทีละตัวอักษร ความจริงบางอย่าง ไม่ควรถูกเปิดเผยด้วยมือของมนุษย์ ผู้บัญชาการหญิงที่นั่งอยู่หน้าหลวงพ่อ รีบยื่นเครื่องสแกนพลังงานเข้าหาเขา แสงสีฟ้าไล่ผ่านตัวชายชรา เครื่องส่งเสียงปี๊บแหลมๆ แล้วแสดงผลลัพธ์ว่า พบสัญญาณชีพกลายพันธุ์ ระดับการรบกวนแม่เหล็กสูงมาก ต้นทางไม่ทราบที่มา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเบาๆ นี่ไม่ใช่พระ นี่ไม่ใช่มนุษย์ แต่หลวงพ่อกลับหัวเราะในลำคอ เบาและเย็นเยือก ก่อนจะพูดว่า มนุษย์หรือไม่ ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งที่พวกเจ้าไม่เคยเข้าใจคือศรัทธา มันสร้าง และทำลายโลกได้ ทันใดนั้น ภาพในจอทุกจอกลับมาทำงาน แต่สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่วัดไม่ใช่รถ แต่เป็นวิดีโอเก่าซีดมัว คลิปภาพเมื่อ 30 ปีก่อน กล้องสั่นไหวจับภาพผู้ชายในชุดนักวิทยาศาสตร์ ยืนอยู่หน้าเครื่องทดลองขนาดใหญ่ ข้างๆเขา มีหลวงพ่อจันทร์ในวัยหนุ่ม ยืนอยู่ในห้องแลบใต้ดิน เสียงในคลิปดังขึ้น โครงการศรัทธา ระยะที่ 3 ทดลองส่งข้อมูลสู่จิตมนุษย์ผ่านสนามแม่เหล็ก เป้าหมาย สร้างผู้นำทางจิตวิญญาณที่ถูกควบคุมได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนอ้าปากค้าง เสียงฝนด้านนอกเงียบไปแล้ว โดยไม่มีใครรู้ตัว ผู้บัญชาการหันไปมองหลวงพ่ออีกครั้ง ใบหน้าเธอเปียกฝนแต่ไม่รู้ว่าเพราะฝนหรือเพราะเหงื่อเย็นที่ไหลท่วมขมับ คุณเป็นผลลัพธ์ของการทดลอง เธอถามเสียงเครือ หลวงพ่อหลับตาลง รอยยิ้มเศร้าๆผุดขึ้นที่มุมปาก ข้า ไม่เคยเกิด ไม่เคยตาย แค่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบกรับศรัทธาของพวกเจ้า เจ้าหน้าที่ชายคนหนึ่งก้าวถอยหลัง มือที่ถือปืนตกลงข้างตัว เสียงเขาเบาราวกระซิบ แล้วความศรัทธาที่เรามีให้ท่าน มันคืออะไร หลวงพ่อมองหน้าเขานิ่งๆ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น มันคือของจริง แม้ข้าจะไม่ใช่ แต่ศรัทธาที่เจ้ามี มาจากใจเจ้าเอง ไม่มีใครสร้างมันขึ้น นอกจากเจ้า ขณะนั้นเอง เสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากทิศใต้ แผ่นดินสั่นสะเทือนเพียงเสี้ยววินาที เจ้าหน้าที่คนหนึ่งรายงานลั่น ฐานข้อมูลลับแห่งสุดท้าย ถูกทำลายแล้วครับ หลวงพ่อพึมพำเบาๆ และนั่นคือ บทสรุปของโครงการศรัทธา บทเรียนที่มนุษย์ไม่มีวันลืม แต่ก่อนที่ใครจะได้ถามต่อ ใบหน้าของหลวงพ่อเริ่มซีด เหมือนสัญญาณชีพในร่างค่อยๆหายไป เขาหลับตา และเอ่ยคำสุดท้ายด้วยเสียงแผ่ว ข้าถูกสร้างขึ้น เพื่อเตือนพวกเจ้า อย่าหวังควบคุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะสิ่งนั้นไม่เคยอยู่ในกรอบของมนุษย์ แล้วลมหายใจของเขาก็เงียบสนิท แต่ทันใดนั้นเอง สัญญาณชีพใหม่ก็ปรากฏบนจอ ไม่ใช่จากร่างหลวงพ่อ แต่จากห้องใต้ดินของวัด ซึ่งถูกปิดตายมานานกว่า 20 ปี แสงสัญญาณชีพกระพริบบนหน้าจอ เป็นคลื่นสีเขียวเข้มเต้นเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ ชัดเจน เหมือนหัวใจของใครบางคน ยังคงเต้นอยู่ใต้พื้นดิน เจ้าหน้าที่หญิงรีบหันไปที่เจ้าหน้าที่ไอที เสียงเธอเด็ดขาด ซูมเข้า ระบุตำแหน่ง หน้าจอแสดงภาพแปลนวัดเก่า ใต้พระอุโบสถ ลึกลงไป 10 เมตร มีช่องลับถูกขีดวงไว้ ชื่อรหัสสถานที่นั้นคือ ศาลาธรรมสุญญะ ชายคนหนึ่งในทีมเอ่ยเสียงเบา ที่นั่นถูกสั่งปิดโดยคำสั่งพิเศษของกองทัพ ตั้งแต่ปี 2540 อีกคนเสริม และไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เพราะเคยมีข่าวว่า ผู้ที่ลงไปไม่เคยกลับขึ้นมาอีก ทุกคนเงียบ แม้แต่เสียงหายใจยังเบาราวกลัวบางสิ่งจะได้ยิน ผู้บัญชาการตัดสินใจทันที เตรียมหน่วยสำรวจ เราจะลงไปข้างล่าง เธอหันไปมองร่างหลวงพ่อ ซึ่งตอนนี้นิ่งสนิทเหมือนตุ๊กตาเก่า แต่แววตาเธอบอกชัดเจนว่า ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้น ภายในชั่วโมงนั้น ทีมหน่วยพิเศษพร้อมอุปกรณ์ไฮเทค ไฟฉายแรงสูง โดรนขนาดจิ๋ว และอาวุธพกซ่อนได้ ถูกจัดเตรียม บันไดโบราณหลังพระประธาน ถูกเปิดออกครั้งแรกในรอบหลายสิบปี กลิ่นอับชื้นกับลมเย็นที่พัดสวนขึ้นมา ทำให้คนในทีมบางคนต้องกลั้นหายใจ บรรยากาศเหมือนเดินลงไปในท้องของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ผนังอุโมงค์เป็นหินสีดำ มีอักษรโบราณจารึกไว้ คล้ายบาลีแต่ไม่สมบูรณ์ ไฟฉายส่องกระทบจุดหนึ่ง เป็นสัญลักษณ์กลมๆมีตาเดียวอยู่ตรงกลาง เจ้าหน้าที่หนุ่มคนหนึ่งกระซิบ มันเหมือนสัญลักษณ์ของ โครงการเฝ้าระวังจิตใต้สำนึกมนุษย์ เมื่อทีมเดินลึกลงไปเรื่อยๆ เสียงจากโลกเบื้องบนค่อยๆ จางหาย จนเหลือเพียงเสียงฝีเท้าและเสียงหัวใจตัวเอง กระทั่ง ทีมถึงหน้าประตูเหล็กหนา ที่ถูกปิดด้วยระบบกลไกซับซ้อน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนผงะ คือเครื่องแสกลายนิ้วมือที่ติดอยู่ บนเครื่อง มีชื่อเขียนไว้ว่า พระจันทร์รุ่นต้นแบบ ผู้บัญชาการลังเล ก่อนหันกลับไปมองเจ้าหน้าที่ไอที ลองใช้ลายนิ้วมือของหลวงพ่อ พวกเขาสแกนจากศพ แล้วส่งข้อมูลสู่เครื่องหน้าประตู เครื่องสั่นเบาๆ ไฟเปลี่ยนจากสีแดง เป็นสีเขียว เสียงกลไกขนาดใหญ่เริ่มหมุน แล้ว ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นห้องโล่งกว้างขนาดเท่าหอประชุม ตรงกลางห้อง มีแท่นเหล็กสูง และร่างของชายคนหนึ่ง นอนหลับนิ่งภายในหลอดแก้วใส ผมยาว เครายาว แต่ใบหน้าเหมือนหลวงพ่อจันทร์ทุกกระเบียดนิ้ว เจ้าหน้าที่หญิงก้าวเข้ามาใกล้หลอดแก้ว ดวงตาเบิกกว้าง มือสั่น ริมฝีปากพึมพำคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ถ้านี่คือหลวงพ่อจันทร์ตัวจริง แล้วคนที่ตายไปเมื่อครู่นั้น คือใคร ทันใดนั้น แสงสีฟ้าอ่อนๆก็ส่องออกมาจากหลอดแก้ว ชีพจรของชายชราในนั้น เริ่มเต้น ทีละจังหวะ ทีละจังหวะ แรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกลไกบางอย่างเริ่มทำงาน และข้อความปรากฏบนจอเหนือหลอดแก้ว ลำดับขั้นตอน การตื่นรู้ของต้นแบบ เริ่มต้นแล้ว เสียงชีพจรในหลอดแก้วเต้นถี่ขึ้น แสงสีฟ้าเรืองรองทั่วห้อง เจ้าหน้าที่ทุกคนถอยหลัง แสงนั้นไม่ร้อน แต่แทรกซึมเข้าสู่จิตใจ ผู้บัญชาการหญิงยกปืนขึ้น แต่มือกลับสั่นจนแทบกดไกไม่ลง เพราะภาพตรงหน้า เหมือนยืนอยู่ต่อหน้าความลับที่ไม่มีมนุษย์คนใดคนรู้ หลอดแก้วค่อยๆเปิดออก ละอองควันสีเงินไหลออกมา พร้อมเสียงหายใจแรกของชายในนั้น เขาลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นลึก นิ่ง และเหมือนมองทะลุจิตใจคน ชายคนนั้นก้าวออกจากแท่น เท้าเปล่าสัมผัสพื้นหินเย็น เขามองไปรอบห้อง ก่อนจะพูดเพียงคำเดียวว่า พวกเจ้าปลุกข้าขึ้นมา เร็วกว่าที่ควร เจ้าหน้าที่หลายคนวิ่งหนี บางคนทรุดลงร้องไห้กับพื้น เพราะแค่มองตาเขา จิตใจก็ปั่นป่วนราวกับถูกสะกด ผู้บัญชาการหญิงถามเสียงสั่น คุณคือใครกันแน่ เขายิ้มนิ่งๆแล้วตอบว่า ข้าคือศรัทธาที่ถูกทดลอง ข้าคือมนุษย์ที่กลายเป็นเครื่องมือ และสุดท้าย ข้าคือกระจกสะท้อนสิ่งที่พวกเจ้ากลัวที่สุด ทันใดนั้น จอภาพทุกจอในห้องใต้ดิน ฉายภาพเหตุการณ์ในโลกภายนอก วัดแห่งนั้น ถูกล้อมด้วยฝูงชนเรือนหมื่น พวกเขามาด้วยดอกไม้ เทียน และศรัทธา พวกเขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวใดๆ เลย นอกจากข่าวว่า หลวงพ่อถูกจับโดยรัฐบาลกลางวัด และตอนนี้ ประชาชนกำลังเรียกร้องคำตอบ เสียงสวดมนต์ดังก้อง เสียงกลองและการเปล่งเสียงพร้อมกันของผู้คน สร้างพลังบางอย่างที่กระแทกพื้นดินจนสั่นสะเทือน ชายชราในห้องใต้ดินยืนมองภาพเหล่านั้น ก่อนจะพูดว่า พวกเขาสร้างข้าขึ้นมาด้วยเหตุผลของรัฐ แต่พวกเขาศรัทธาข้าด้วยหัวใจ และนั่นคือพลังที่รัฐไม่มีวันควบคุมได้ ผู้บัญชาการถามเสียงแผ่ว แล้วท่านจะทำอะไรต่อไป เขาหันมามองเธอ ด้วยแววตาอ่อนโยน ข้าจะคืนพลังศรัทธา กลับสู่ผู้คน และจากไป ก่อนที่โลกนี้จะลุกเป็นไฟ จากนั้น เขายกมือขึ้น พนมเงียบๆ แสงสีทองอ่อนๆแผ่กระจายไปทั่วห้อง ทุกคนในทีม รู้สึกเหมือนใจถูกปลดล็อก ความกลัว ความลับ และคำถามทั้งหมด สงบลงอย่างน่าประหลาด ชายชราหลับตา แล้วร่างของเขาก็ค่อยๆสลายเป็นละอองแสง ลอยขึ้นสู่เพดานหิน ก่อนจะหายไปในความเงียบ ประตูห้องใต้ดินปิดลงเอง ระบบทั้งหมดดับสนิท ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีแม้แต่ร่าง เมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกลับขึ้นมายังพื้นดิน พวกเขาพบเพียงความเงียบ ฝูงชนหายไป วัดวาร้างเปล่า มีเพียงกระดาษใบหนึ่งติดอยู่หน้าประตูวัด เขียนด้วยลายมือโบราณ ศรัทธา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องรับผิดชอบ นับจากวันนั้น คดีของหลวงพ่อจันทร์ถูกปิดเงียบอย่างถาวร ไม่มีใครพูดถึงอีก ไม่มีข่าว ไม่มีรายงาน ไม่มีแม้แต่ชื่อในทะเบียนราชการ แต่ในหมู่บ้านห่างไกล บางครั้ง ชาวบ้านจะเล่ากันเบาๆว่า คืนหนึ่ง มีชายชรานิรนาม เดินเข้ามานั่งใต้ต้นโพ พนมมือ ยิ้ม แล้วหายไป ก่อนรุ่งเช้า บางทีศรัทธา อาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุม แต่อาจมีอยู่เพื่อ ปลดปล่อยมนุษย์ จากความกลัวของตนเอง